ผมชื่ออเล็กซ์ครับ นักศึกษาปริญญาโท สาขาประวัติศาสตร์ ผมมาสกอตแลนด์เพราะทุนวิจัยเกี่ยวกับปราสาทเก่าแก่ในแถบไฮแลนด์ ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน และผมก็อยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง ปราสาทที่ผมมาคือดันสการ์ด ปราสาทร้างที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชัน มองเห็นทะเลสาบล็อกเนสได้ไกลสุดลูกหูลูกตา ตำนานเล่าว่ามีอัศวินผู้พิทักษ์สิงสถิตอยู่ ใครที่เข้าไปในปราสาทโดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องเจอกับอาถรรพ์ ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอกครับ ผมมาที่นี่เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ผีสาง แต่ยอมรับเลยว่าบรรยากาศมันวังเวงจริงๆ หินแต่ละก้อนเหมือนมีชีวิตจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา วันแรกๆ ผมใช้เวลาสำรวจรอบๆ ปราสาท ถ่ายรูป เก็บรวบรวมข้อมูล จนกระทั่งวันที่ 3 ผมตัดสินใจเข้าไปข้างใน ภายในปราสาทมืดสนิท อากาศเย็นเยือก ผมใช้ไฟฉายส่องนำทาง เดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ผนังเต็มไปด้วยรอยแตกและภาพวาดเก่าๆ เลือนราง ตอนนั้นเองที่ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ข้างหลัง ผมหันกลับไปแต่ก็ไม่เจออะไร ผมเริ่มถ่ายรูปในห้องโถง ถ่ายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบตเตอรี่กล้องหมด ผมถอดใจเดินออกมาจากห้องโถง ตั้งใจจะกลับไปชาร์จแบตที่โรงแรม แต่ระหว่างทางเดินกลับ ผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่หน้าต่างบานใหญ่ในห้องโถง ผมย้อนกลับไป เปิดไฟฉายส่องเข้าไป ที่หน้าต่างบานนั้นมีเงาคนยืนอยู่ เงาที่ดูเหมือนอัศวินในชุดเกราะโบราณ ผมรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป เงาอัศวินยังคงยืนอยู่ที่เดิม จ้องมองมาที่ผม ผมรีบออกจากปราสาท วิ่งกลับโรงแรมแทบไม่คิดชีวิต ผมเปิดรูปที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ ทุกรูปที่ถ่ายในห้องโถง มีเงาอัศวินปรากฏอยู่ทั้งหมด ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร วิญญาณหรือแค่ภาพลวงตา แต่ผมรู้ว่าดันสการ์ดไม่ใช่แค่ปราสาทร้าง มันมีอะไรมากกว่านั้น มากกว่าที่ตาเห็น คืนนั้นผมนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ผมตัดสินใจเปิดรูปในกล้องอีกครั้ง รูปที่ถ่ายตอนแบตหมด ผมซูมเข้าไปในรูปและเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ขนลุกซู่ ในรูปนั้นเงาอัศวินไม่ได้ยืนอยู่ที่หน้าต่าง มันยืนอยู่ข้างหลังผม จ้องมองผมอยู่ในขณะที่ผมกำลังถ่ายรูป ผมตัดสินใจเก็บข้าวของแล้วออกจากสกอตแลนด์ทันที ผมไม่รู้ว่าอะไรกำลังรอผมอยู่ที่ดันสการ์ด แต่ผมไม่อยากจะรู้ ผมไม่กล้าเสี่ยง ทุกวันนี้ผมยังคงเห็นเงาอัศวินในฝัน มันจ้องมองผมและกระซิบ เจ้ากล้าดีอย่างไรบุกรุก